งดเลยนะสามเดือนเขาจะตรวจได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสองชนิดของอาหารแพ้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดอย่างสามสิบเอ็ดอย่างอะคุณ สวัสดีค่าทุกคนคำเตือนคลิปนี้มีสาระจะบอกว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าใครเคยเป็นบ้างแบบสิวขึ้นตลอดเวลาหรือหน้าเป็นผดผื่นโดยที่แบบพยายามหาสาเหตุแล้วก็คือแบบหาหลายๆทางเช่นโฟล่าสุดคือสิวขึ้นบริเวณคางเยอะมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้เปลี่ยนครีมไม่ได้เปลี่ยนเครื่องสำอางอะไรใหม่ๆเลยภายในแบบเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นสิวฮอร์โมนช่วงที่มีประจำเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้มันก็จะแบบเดือนละหนึ่งเม็ดอะไรอย่างงี้คือเต็มที่ใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดคือขึ้นมาทีเดียวเลยห้า หก เจ็ดเม็ดอยู่ตรงบริเวณคางเราก็เอ๊ะแพ้แมสหรือเปล่าอีมิฟกับอีพิกแน่เลยแต่เราก็แบบเอ้ยจะไล่มันออกจากบ้านก็คือเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยแบบมันมีสาเหตุอื่นๆอีกไหมวะอะไรอย่างงี้เฮ้ยเราเคยได้ยินมาว่ามันจะมีการแพ้อาหารเขาเรียกว่าภูมิแพ้อาหารแฝงจะบอกว่าก่อนหน้านี้โฟไปหาหมอมาแล้วหนึ่งวันนะคะไปปรึกษาคุณหมอมาแล้วซึ่งลืมถ่ายจ้ะตอนนั้นลืมถ่ายยังคิดไม่ได้แล้วก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังกันนิดนึงว่าภูมิแพ้อาหารแฝงมันอารมณ์ประมาณว่าเราอาจจะกินอาหารอะไรเข้าไปที่เราแพ้โดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราแบบเกิดผื่นคันผดผื่นบางคนก็จะเป็นแบบสะเก็ดเงินหนังศีรษะลอกคือแบบมีหลายสาเหตุมากแล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่โฟจะไปฟังผลเพราะว่าวันที่ไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาได้มีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อาหารแฝงแต่คร่าวๆก็คือเขาเจาะเลือดไปแล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์ไปฟังผลว่าโฟแพ้อะไรบ้างในการเจาะเลือดไปตรวจครั้งนี้นะคะเขาจะตรวจได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสองชนิดของอาหารนะคะว่าเราเนี่ยแพ้อะไรบ้างซึ่งอย่าเพิ่งตกใจนะเพราะตอนแรกเราก็ตกใจว่าแบบสมมตินะชอบกินเบคอนอย่างเงี้ยเฮ้ยเราจะอดกินเบคอนไปตลอดชีวิตอืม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 ไม่ใช่จ้ะคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดเราแพ้อาหารอะไรเนี่ยงดเลยนะสามเดือนสามเดือนนี้เราจะรู้เลยแล้วเราจะเห็นผลเลยว่าการที่เรางดไปสามเดือนเนี่ยผลที่มันดีต่อร่างกายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหรือการที่เราเคยเป็นผื่นคันทั้งหน้าใช้อะไรก็แพ้ง่ายหรือนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะกลับมาดีขึ้นซึ่งหลังสามเดือนไปแล้วกินได้นะคะอันนี้คุณหมอว่ากินได้ปกตินะคะการตรวจเนี่ยไม่ต้องงดน้ำไม่ต้องงดอาหารมาก่อนตรวจนะคะแล้วก็สามารถตรวจหา ไอ จี จี ในสารอาหารได้ถึงสองร้อยยี่สิบสองชนิดนะแบ่งออกเป็นแปดกลุ่มนะดังนี้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมไม่ว่าจะเป็นนมแอลมอนด์นมถั่วเหลืองนมวัวนมแพะนมอะไรก็แล้วแต่คือนมแล้วก็เป็นพวกปลากับอาหารทะเลนะคะผลไม้ธัญพืชสมุนไพรและเครื่องเทศเนื้อสัตว์แล้วก็พืชตระกูลตระกูลวะพืชตระกูลถั่วนะคะแล้วก็ผักแล้วก็อื่นๆวันที่โฟไปถามหมอโฟก็บอกว่าคุณหมอถ้าเกิดใจเราแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วฉันจะต้องกินหรือสมมตินะฉันรู้ตัวว่าฉันแพ้แตงกวาแล้วฉันก็งดไปหนึ่งเดือนแล้วเดือนที่สองฉันก็ลืมตัวฉันก็แบบ กินแตงกวาเข้าไป คุณบอกว่าไม่เป็นไรนับหนึ่งใหม่ คุณกินอะไรที่คุณแพ้น่ะคุณนับหนึ่งใหม่เลย จะบอกว่าเนี้ยพอไปตรวจมาค่ารักษานะคะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองหมื่นบาท
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เป็นเอฟเฟกต์ไง
เจอที่คลินิกแหละ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะแบบไปที่คลินิกคุณหมอนะคะ จริงๆจะบอกว่ามีหลายที่นะ หมายถึงว่าตรวจที่โรงพยาบาลก็ได้นะ เขาก็จะมีรับตรวจ แล้วก็คลินิกต่างๆก็มีหลายที่นะคะ ก็ใครอยู่แถวไหนใกล้ตรงไหนก็ลองไป search หาข้อมูลดูนะคะ ก็จะได้ไปแถวนั้นได้นะ ทุกคน อันนี้คือโฟไปพบคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณหมออธิบายให้ฟังว่าเราแพ้อะไรบ้างค่ะ ทุกคนโฟจะบอกว่าโฟเนี่ยแพ้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด อย่างค่ะ สามสิบเอ็ด อย่าง สามสิบเอ็ด อย่างอะคุณ อันนี้คุณหมอมีอันนี้มาให้น่ารักมากก็คือพกมาให้ว่าเอาไว้ติดกระเป๋าว่าเราเนี่ยแพ้อะไรบ้างเวลาเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยใช่ปะเราจะได้ไม่ลืม เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะคะทุกคนว่าโฟแพ้อะไรบ้าง สามสิบเอ็ดชนิดค่ะอาจากทุกคนสิ่งที่ที่ฉันแพ้นะคะหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยนะคะ คือนมวัวค่ะ แล้วก็จะมีแบบโปรตีนจากนม แปะก๊วย อีกอย่างหนึ่งคือถั่วโคคา เช่นอะไรคะ น้ำอัดลมไงคะ แล้วก็มีข้าวบาเล่ ถั่วลันเตา นมแพะ นมแกะ อัลมอนด์ ไม่ใช่ อมารัน คืออะไรอ่ะ
เอามารันเนี่ยเขายูวิ่งทำหรอ
ไม่ใช่แอมรัน อามารัน อ่า แล้วก็มีสาหร่ายวากาเมะ มีข้าวโพด มีมะม่วงหิมพานต์ มีลูกพลัม มีถั่วขาว มีบลูเวอร์ บลูเวอร์ชีสนะคะ ก็เป็นแบบหมักในเบียร์อะไรเงี้ย แล้วก็ผงวุ้น แคนเบอรี่ ไข่ขาว ข้าวโอ๊ต ถั่วแดงมันฝรั่ง เม็ดทานตะวัน ถั่วเหลือง เครื่องแกงว่ะ เครื่องแกงด้วยนะเว้ย หอยเชลล์ ส้ม ยีสต์สำหรับทำขนมปัง สาหร่าย สาหร่ายเอสปา
สาววายอะไรอ่ะ
สาหร่ายเอสปาเกตตี้ อะไรเหี้ยอะไรวะ ทำไมมันเยอะด้วยวะ
ก็เส้นสปาเกตตี้ไง
อ๋อเหรอ หัวไชเท้า ถั่วพิสตาชิโอ แล้วก็ผักขึ้นช่าย ยกไปอีก สามสิบเอ็ด อย่าง แต่ว่าบอกเลยไม่ค่อยได้กินอะไรเท่าไหร่ หลักๆคือนมวัว มาค่ะทุกคน เอาเป็นว่าอันเนี้ยคือจะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ เท่าที่สมองฉันจำได้จากที่คุณหมออธิบายเมื่อสักครู่นี้แล้วกันนะคะ จะบอกว่าหลักๆนะ คุณหมอว่าคนส่วนใหญ่เลยอะจะแพ้นมวัว โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ตัว ซึ่งเขาบอกว่านมวัวเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนเพศชายเนี่ยค่อนข้างเยอะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดสิวได้ ซึ่งดูเลยนะคะว่ามันอยู่ในส่วนผสมของอะไรบ้าง เช่น ช็อกโกแลตไอติมพวกนี้จะมีส่วนผสมของนมวัวนะคะใครที่กินเข้าไปมันก็อาจจะทำให้แบบมีสิวหรือมีแบบผื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนว่าปฏิกิริยาของแต่ละคนนั้นน่ะมันจะตอบสนองกับสิ่งที่แพ้ยังไงพอเขาบอกว่าอาการแพ้อาหารแฝงเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากเช่นการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อการเป็นผื่นคันการเป็นไมเกรนมีเยอะมากเลยอ่ะของโฟเนี่ยนมวัวเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยสิบห้าความแพ้คือสูงที่สุดเลยเป็นอันดับหนึ่งนะคะเขาบอกว่าแต่อันไหนที่ไม่ถึงสามสิบก็คืออยู่ในเกณฑ์สีเหลือง
ก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งกินได้สักสี่ครั้งกินสลับสลับวนๆอย่ากินติดกันทุกวันเอาอย่างนี้ดีกว่าสีเขียวคือทานได้ปกตินะคะจริงๆฉันก็ทานได้เยอะนะจะว่าไป
เอาเป็นว่าตามนั้นแหละค่ะทุกคนแล้วก็มันจะมีภาพประกอบให้ด้วยนะคะในในใบก็คือแบบว่าอะไรเป็นอะไรจะมีภาพประกอบให้หมดเลย ดีมากจะบอกว่าดีมากชอบมากเลยอะจะบอกว่าคุณหมอเนี่ยบอกโฟมาว่าลำไส้เนี่ยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดลำไส้ดีก็จะส่งผลกระทบต่างๆให้ร่างกายดีขึ้นด้วยนะคะเขาบอกว่าอย่างเช่นคนที่แบบลดความอ้วนอะลดถึงจุดหนึ่งแล้วอะมันจะลดไม่ลงแล้วเขาก็บอกว่ามันก็เกี่ยวกับลำไส้ด้วยนะคุณหมอบอกนะอันนี้ไม่ได้แบบจินตนาการหรือคิดเอาเองหรือมโนเองนะกินดีเรารู้ว่าเราแพ้อะไรไม่แพ้อะไรเราเลือกกินทุกอย่างมันจะส่งผลกระทบออกมาให้เราเห็นเลยนะคะชานมไข่มุกก็ต้องพักก่อนนะทุกคนหลังสามเดือนค่อยเจอกันเขาบอกมันเป็นการแบบดีท็อกซ์ลำไส้คือล้างทำทำให้ลำไส้มันสะอาดมันคลีนแล้วค่อยกลับมากินได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้เรากินน่ะมันก็อาจจะไม่ได้ปริมาณที่บ้าคลั่งอะไรขนาดนั้นแล้วแต่ว่ามันก็จะสามารถกินได้นะคะลองดูสามเดือนเป็นกำลังใจให้โฟด้วยนะคะทุกคนเอางี้ใครอยากรู้อะไรนะคะพิมพ์มาซึ่งจะบอกว่าอาจจะตอบได้ไม่ได้ครบทุกอย่างที่คุณหมอบอกนะแต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่นึกออกแล้วตอบให้ได้จะมาตอบหรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่โฟพูดอะไรผิดตรงไหนสามารถมาแก้มาโต้แย้งได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็ให้ความรู้เพื่อนๆคนอื่นไปด้วยก็ได้นะคะเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่มีสาระนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบอะไรที่มันมีสาระอะไรแบบนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติใครชอบแบบมึงมีสาระไปอยากโดนด่าหนักๆล้วนๆเออเออเดี๋ยวทำคลิปด่าคลิปนึงเอาเป็นว่าคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายหมอพูดเออกูก็จำไม่ได้เนาะ
งดพูดสามเดือนค่ะ
ไม่ได้ค่ะตายค่ะสามนาทีก็ตายแล้วค่ะสามเดือนก็คือไม่ได้อ่ะคือชาวเน็ตอ่ะเขาชอบคุยกับกู
แพ้พูด
แพ้พูด
เลยทำให้ผมร่วง
อ๋อเออคนอารมณ์ดีๆอารมณ์เสียเลย เอ้ยเฮ้ยอ่ะ